ดงดึง ดึง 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 โอเคครับเข้าสู่ด่านสามแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ Roblox Island กันอีกแล้วเย่เย่เฮ้ย
เอ
อะไรอ่ะโอ้มีดาบเท่ด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรกันวันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับฐานด่านของเรานะครับนี่เห็นเห็นไกลๆไหมโอ้โหอย่างโหดผมบอกเลยว่าอย่างโหดนะครับรอบนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปอธิบายก่อนนะครับโดยผมจะเป็นคนเดินเข้าไปตั้งแต่คนแรก เฮ้ยด่านแรกนั่นก็คือด่านภูเขาวงกตของเรานะครับซึ่งผมได้ปรับให้มันสูงขึ้นนิดนึงนะ สำหรับคนที่เป็นเพื่อนๆที่จะแวะเข้ามาเล่นใหม่นะครับ อาจจะงงๆนิดนึงนะครับผมจะเดินเข้าประตูที่ถูกต้องให้ดูเลยแล้วกันเอาไปครับผมเนี่ยว่ามันจะมันจะงงๆหน้างงๆตานิดนึงครับ อ่ะโอเค อันนี้ผมได้ออกมาแล้วนะครับแล้วก็เข้าสู่ด่านสองฮะ เดี๋ยวผมจะให้บีมนะครับโดดตามมาทีหลังนะครับ ผมจะโดดไปก่อนแล้วกันเออชึบเออชึบ เฮ้ยชึบโอเค วิชานินจา วิชานินจาโอ้ยโอ้ยตกว้าย โอเคนะครับกลับมาเริ่มใหม่นะเห็นไหมมันยากพอสมควรนะขนาดเราเคยผ่านไปแล้วนะ โอ้ my god ไม่ได้ไม่ได้ จะขายหน้าออกหน้ากล้องไม่ได้ครับกลับไปใหม่ครับค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นใจเย็นกระโดดไหมค่อยๆขึ้นใจเย็น เฮ้ยชึบ โอเค ปีนขึ้นไปครับผมไม่ถนัดนะครับตอนนี้ใส่ชุดใหม่นะครับตัวมันใหญ่ขึ้นนะ อาจจะ กระโดดโอเค อ้าวผ่านแล้วนะครับด่านสองฮะ โอเคนะครับมาด่านต่อไปนะครับเราจะต้องกระโดด ให้ลงไปตรงกลางตรงนู้นนะครับเฮ้ยตึง ตึงเฮ้ยจะโอ้โหโอ้โหพลาดอีกแล้วครับโอ้โห เมื่อไหร่ผมจะผ่านเนี่ยโอ้ my god โอเคมาโดดชึบเอ้ยโอ้โห โดดก็ตกเลยเวรกรรม เห็นมาบอกแล้วมันผ่านยาก นี่ขนาดเราเล่นแล้วนะมันยังผ่านยากเลยเฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ โอเค ต้องหายใจลึกๆครับเฮ้ยชึบเออ จุ๊บจุ๊บจะอาจจะ เฮ้ยชึบโอเคเฮ้ยชึบโอ้โหเกือบตก ใจเย็นลูกใจเย็นลูก ปีนขึ้นไปเฮ้ยโอ้โหตกอีกแล้ว เออ โดยร่างกายและแขนที่ใหญ่ขึ้นครับทำให้เรามองไม่เห็นครับมันยาก โดดเอ้ยจุ๊บโอเคใจเย็นๆโดดเอ๊บโอเค เฮ้ยจุ๊บโอเค ปึ๊บใจเย็นนะครับค่อยๆโดด ปึ๊บ โอเค ใจเย็น ฮึบโดดโอเคครับต่อไป เป็นการกระโดดตรงนี้อายา โอเค ยืนตรงนี้ก็ได้เอา เอาไป เอา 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 เอาเอ้ยนิดเดียวเองจะถึงแล้วจะผ่านด่านสามอยู่แล้วเพื่อนโอเคเราต้องมีสมาธินะครับ โดด เอ้ยชึบโอ้โห สมาธิเกือบร่วงเลยกันนะ ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ใจเย็นใจเย็นค่อยๆขึ้น ไปชึบโอเค ปีน ง้างแล้วโดดโอ้โหโดดไม่ได้ว่ะ ไปชึบโดด ชึบโอ้โห โดดเลยเฉย โดดโอเค ไอ้ต้นเนี้ยมัน เตี้ยไปนิดนึง เฮ้ยชึบโดดโอเค เฮ้ยชึบโอเคโอ้ยโอ้โห หรือว่าพอเปลี่ยนพอเปลี่ยนชุดแล้วมันตัวใหญ่อะ มันทำให้มองยาก ตั้งใจครับผม เข้าสู่โหมดเม้มปาก เม้มปากแล้ว โดดเอ้ยชึบ เข้าสู่โหมดเม้มปาก ใจเย็น ปึ๊บโอเค ย่อ โดงดึง ดึงดึงดึง โอเคครับเข้าสู่ด่านสามแล้ว โอเค ด่านต่อไปคือด่านสี่ครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะไม่ยากเท่าไหร่นะ ไม่ยากเท่าไหร่นะด่านสี่นี่รู้สึกผ่านง่ายนะครับ เอ้ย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 แต่ต้องโดนระวังตก อ่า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 โอเค เย้ ผ่านแล้วครับผม ต่อไปก็จะเป็นตาของบีมแล้วนะครับดูว่า เขาจะใช้กี่รอบในการผ่านอ้าวมาเลยครับผม โห เราจะใช้กี่รอบในการผ่านนะครับ จะผ่านเขาวงกตออกมาที่ด่านสองได้หรือยัง มาแล้วนะครับ โดดแล้วครับด่านแรกเฮ้ยเอาว่ะ ผ่านอันแรกแล้วอุ้ยเกือบตกครับผม อ่ะอ่ะอ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว มีความตื่นเต้นเกิดขึ้นซึ่งงอโอ้ย
โอ้โฮ
รอบแรกไม่ผ่านไปแล้วนะครับ ใจเย็นนะครับออกมาแล้วนะครับรอบที่สอง ด่านสองนี่ ผ่านไปได้หรือไม่นะครับตรงนี้นี่ยากนิดนึงนะ โอเคโอเคใจเย็นครับ โดดหืมเอาว่ะ เอาว่ะ ไอรอนแมนของเราจะรอดไหม เฮ้ยจึ๊บโอ้โห เฮ้ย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 เอาว่ะสองรอบผ่านเลยปะเนี่ย เฮ้ยอือ
โอ้โฮ
<laughs> โชคยังช่วยอยู่นะครับ
โอ้
อ้าวผ่านแล้วนะครับ เอ้ยอ้าวไปไหน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรอดมาได้เฉย
โอ้
อ้า ล่วงไปครับ
ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ยากเหมือนกันนะนี่
เออไม้ไผ่ยากไม้ไผ่ยาก โอเคครับรอดูรอบที่สามนะครับของบีม ว่าจะผ่านหรือไม่นะ ผมนี่คนทำด่านเองนี่ไม่ผ่านเองนะตรงไม้ไผ่เนี่ย ปรับความสูงของมันเล็กน้อยนะครับทำให้มันโดดยากขึ้นเนี่ย เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบเอ้ย
ใจหายตอนแรก
เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยชึบเอ้ย
โอ้
เอาละครับโดด ผ่านไปเรียบร้อย โดดลงไป
อืม
เอ้ยยืย
อื้อฮือ
เอ้ยยืย ดึงครับดึงดึง โอเคโอ้ยผ่านแล้วอ่ะ เอาว่ะเอาว่ะ โอเคเฮ้ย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 โอ้
โอ้โฮ อุ๊ย
ล่วงมาอีกแล้วฮะ
เราต้องไปแบบ ด่านใหม่ แล้วก็ เน้นอีกรอบก่อนวะ
โอเคมันต้องตายก่อนหนึ่งรอบแหมจริงๆผมคิดด่านเอาไว้ใหม่นะครับด่านหนึ่งนะ แต่ก็ ไม่ได้ทำนะเพราะมันยากเกิน
<chuckles>
อืมคนทำเอง เล่นไม่ผ่านนะครับ เลยลุกทุบทบทุบทิ้งไป
มือเปียกแล้วครับ ตอนนี้มือเปียกแล้ว
ไปชื่อไฮโดดมา เอ้ยเอ้ยอ้า
เนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย
เรียบร้อยนะครับผม
หมุน Hitbox นิดเดียวคือแบบไปเลยอะ ไปทั้งยวงอะ
เออ เอาละครับต้องใจเย็นนะครับอุ้ยแล้วตอนนี้มืดลงแล้วด้วยครับ ยิ่งยากกว่าเดิมอีกนะครับ วิสัยทัศน์ไม่ค่อยมี
อ๋อ เข้า เข้าจนงงอะตอนเนี้ย
มาแล้วครับผม
เดี๋ยวออก
ชืบ เออ เออใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับเออ
ถ้าสนามผ่านได้ก็ ส ผ่านเลยตอนเนี้ย
ชืบโอ้โหใจไม่เย็นครับใจไม่เย็นล่วงลงไปอีกแล้ว
โอ้ ยากกว่าที่คิดว่ะ
<laughs> เอาว่ะเอาว่ะอุ้ย
ทำไม
ยังไม่ทันไปถึงไหนเลย
เริ่มร้อนแล้ว ตอนเนี้ยเริ่มร้อนแล้ว
เอาว่ะเอาว่ะรอบนี้จะรอดไหมครับ ปีนแบบ มือเดียวนะครับอีกมือหนึ่งถืออาวุธไปด้วย โอเค มาดูกันนะครับว่าเขาจะรอดไหม
เนี่ย เออ
นี่นะฟันโชว์ไปหนึ่งที เฮ้ยจุ๊บโอ้โหโอเคยังรอดอยู่ เฮ้ยชุบ
โอ้
เอ้ย
โอ้ ทำไมมันตกวะ
โอ้
อย่าหา
ตกใจตกใจ ตกใจ ตกจริงอันนี้ไม่ตกใจอันนี้ตกจริง
เตะคอมทิ้งเลยเนี่ย <chuckles> เริ่มร้อน <chuckles>
เอาแล้ว เขาจะผ่านมาได้อีกหรือไม่นะครับผ่านด่านนี้ไปได้เมื่อไหร่นะครับ เอาละครับผม โดดไปผ่านรอบนึงโดดอีกอันเนี้ยอันเนี้ยมีปัญหาอันนี้แหละครับ นี่นะครับ
ไม่น่าหมุนอ่ะ มันแบบ มันเปลี่ยนปุ๊บเลยอะ มันหมุนจ๊บแล้วก็เปลี่ยนเลยอ่ะ
เออต้องใจเย็น
ไม่ได้แน่ๆ ไม่เกินสองตาเนี้ย
ๆโอเค ต้องใจเย็นๆนะครับ มาแล้วครับผม
เริ่มเรียนรู้แล้ว เริ่มเรียนรู้แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปนับกันตอนอ้าวล่วงอีกแล้วครับผม
ไม่น่ากดวิ่งเลย โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปนับกันตอนตัดวิดีโอนะครับว่าใครเนี่ยตายเยอะกัน
ตอนนี้น่าจะเยอะกว่าแล้วนะ
ตอนนี้สูสีตอนนี้สูสีพี่ว่าสูสีอยู่
เฮ้ย ตอนนี้ได้แน่ๆ
เออตอนนี้สูสีอยู่
มันแบบ
กี้ลืมนับเดี๋ยวต้องไปนับตอนตัดวิดีโอว่าใครตายเยอะกัน ไม่ชึบโอเค ปีขึ้นมาแล้วครับ หนูว่าไอรอนแมนของเราตอนนี้จะผ่านหรือเปล่านะครับ ต้องใจเย็นครับเอ้ยชึบ้
ฮึบ โอ โดดไป อีกครั้งหนึ่งกอง
โอเคโอเค
ฮึบ ไปจับ
โอเคถึงกล่องแล้วแล้วก็ต้องโดดลงมา
ปึ้ง
โอ้
อืมเดี๋ยว
เอาครับ เอาแล้วครับ
จึง
ดึง
จึง
ใจเย็นครับ โดดไว้ถูกรูครับไอ้ถูกรู
ปึ้ง
เออเฮ้ย
ปึ้ง ปึ้ง
เออเฮ้ยเออเฮ้ยเออเฮ้ย
โอ้
เอาแล้วเอาแล้วค่อยๆเดินนะครับตรงนี้ค่อยๆเดินนะอย่าโดดอีกนะ
ตอนนี้ ตอนแรกนึกว่ามันจะโดดได้ เราประมาทเกินไป
เออ โอเคตอนนี้รอดหรือไม่ครับรอดหรือไม่
โอ้
เย
ย
้ผ่านจนได้นะครับแล้วก็ของรางวัลอยู่ในตู้นี้นะครับในราคาสิบ สิบเหรียญ <laughs> โอเคเรียบร้อย โอเคนะครับคุณผู้ชมก็จบกันไปนะครับสำหรับด่านใหม่ของเราสองด่านวันนี้เป็นไงครับบีมยากไหม
ยากมาก
<laughs> ยังไงเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์นะครับว่าใครจะชนะนะครับระหว่างเราตอนนี้เดี๋ยวผลก็จะออกให้คุณดูใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่ไงล่ะครับคนชนะซึ่งผมยังไม่รู้นะว่าใครนะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใน part หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตใหม่ๆก็จะมาเจอกันในคลิปหน้าได้เลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมเจอกันใน part หน้าบ๊ายบายจ้ะทุกคน เย้